เคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางชีวิต หลังจากลมหายใจสุดท้าย กลับต้องอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความหิวโหย ทั้งที่ในชาตินี้เคยมีบ้านใหญ่ มีของกินเต็มโต๊ะ ไม่เคยขาดมือ บางคนว่า เรื่องเปรตเป็นแค่ตำนาน บางคนเห็นเป็นเพียงภาพน่ากลัวในหนังสือ แต่สำหรับพระพุทธเจ้า เปรตคือภพภูมิหนึ่งที่มีอยู่จริง และเกิดจากผลกรรมที่ชัดเจน คืนนี้เราจะค่อยๆรู้จักเปรต ทีละขั้น ทีละประเภท พร้อมฟังเหตุแห่งการเกิด ผ่านเรื่องเล่าในพระไตรปิฎก ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เข้าใจว่า แม้การกระทำเล็กน้อย ก็ส่งผลไกลเกินที่เราคิด ฟังให้จบคืนนี้ แล้วค่อยถามใจตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังเดินไปทางไหน